สวัสดีค่ะ สุภัตรายิ้มแล้วรวยมาแล้วจ้า วันนี้มีเรื่องดีๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้กันอีกเนาะ เผื่อที่ว่าใครสามารถที่จะเอาไปทำ เอากลับไปทำ เอากลับไปเปลี่ยน คือมันมีประสบการณ์หนึ่งที่ลุงคุยกับน้องคนหนึ่งที่เขามีประสบการณ์ที่มันไม่ดีเกี่ยวกับความรัก แล้วเขาก็เกิดการแช่งคนรักของเขา อดีตคนรักของเขา ด้วยคำพูดที่ดูรุนแรง ดูรุนแรงมาก มันเลยรู้สึกว่าแบบว่า มันเป็นการจบแบบไม่สวย มันเป็นการจบแบบไม่สวย มันเป็นการจบแบบถูกหักหลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาคงรักกัน ผู้หญิงคนนี้เขารักกันมาก น้องเขารักกันมากอะเนาะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า คือเขายังก้าวออกไปจากความรักตรงเนี้ย มันยังไม่ได้ เขาใช้คำพูดที่แช่งเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยทีเดียว แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่า ความคิดนั้นน่ะ มันยังวนลูปอยู่ มันยังวนเวียนอยู่ ไม่ว่าเขาจะไปคุยกับใคร นอกจากลุงนะ เขาอาจจะคุยกับเพื่อน หรืออาจจะคุยกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในลักษณะคล้ายๆกัน เอาอย่างงี้ คือใช้คำพูดที่แบบว่าด่าทอหรือว่าแช่งอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เขาอาจจะคุยกับลุง พรุ่งนี้เขาอาจจะไปคุยกับคนนี้ คุยต่อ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 ไปเรื่อยๆอ่ะ ซึ่งใช้คำพูดเดิมๆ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  คุณรู้ไหมว่าการที่ใช้คำพูดที่แช่งที่ด่าและใช้คำพูดที่มันดูแบบทำให้อีกฝั่งหนึ่งเสียหายและรุนแรงที่สุด มันติดอยู่ในใจ มันติดอยู่ในใจ มันเป็นคำพูดที่แบบว่าสำทับเราทุกวันทุกวัน โอ้ มันเป็นแบบนี้ ใช้คำพูดแบบนี้ แช่งเขา ว่าเขา ด่าเขาทุกๆวัน แต่ถามว่าทำไมเราก็ยังต้องเสียใจอยู่ มันเหมือนการที่ มันเป็นการที่แบบ มันทำให้อยาก มันอยากจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจ ไม่แพ้เรา เฮ้ย เราเจ็บมากนะ และอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องเจ็บไม่แพ้กัน คือมึงทำร้ายกูได้ คือกูก็ต้องทำร้ายมึงได้เหมือนกัน การเอาชนะ แล้วมันเป็นคำพูดที่แช่งด้วยสิ ถ้ามันเป็นคำพูดที่แช่งคุณรู้ไหมว่า กว่ามันจะออกมาเป็นคำพูดที่มันแช่งคนคนหนึ่งได้ ให้ตกไปตามๆกันเลยอะไรแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบ ความคิดของเขามันถูกคิดมาแล้วอะมันถูกแบบกลั่นกรองออกมาแล้วมันถึงจะใช้คำพูดที่ค่อนข้าง รุนแรงแล้วก็หยาบคายได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมองว่าถ้าต้องการที่จะมีชีวิตใหม่นะ อันนี้ลุงพูดถึงในเรื่องของถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนมุมมองและเปลี่ยนความคิดใหม่ๆคุณต้องหยุดใช้คำพูดที่แช่งเขาด่าเขาให้ร้ายเขา คุณต้องมองกลับมามองที่ตัวคุณเองว่า ระยะเวลาที่ เราอยู่กับเขาเนี่ยเราอยู่ด้วยกันน่ะมันมีเหตุการณ์อะไร ซึ่งมันทำให้ จุดจบมันถึงต้องแยกออกจากกัน ก็แสดงว่าคุณต้องกลับมาดูตัวคุณเองถูกไหม ก่อนที่คุณจะไปมองที่อีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาเป็นยังไงคุณต้องกลับมาดูตัวคุณเองว่าไอ้พฤติกรรมของคุณที่คุณทำนั้นน่ะ มันดีพอแล้วหรือยัง มันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้เพราะว่าเขาเลิกลากันไปแล้วถูกปะ ลุงก็ไม่ได้มองว่าลุงก็ไม่ได้สนับสนุนว่าเฮ้ยเขาจะต้องกลับไปหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ลุง จะพูดในเรื่องของแบบให้เขาค่อนข้างที่จะได้คิดก็คือถ้าเขาคิดได้ก็โอเคแต่ถ้าสมมติว่าน้องยังก้าวไม่พ้นอะไรอย่างเงี้ยยังก้าวไม่ข้ามก็ยังจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ไปซ้ำๆถึงแม้ว่าเขาจะมีคนรัก คนใหม่เข้ามา เขาก็จะวนลูปอยู่แบบนี้ เขาก็จะเจอแต่เรื่องแบบนี้เพราะความคิดของเขามันเป็นแบบนี้ความคิดเก่าของเขามันเป็นแบบนี้ มันจะส่งผลถึงอนาคตของเขาคู่ชีวิตของเขา ก็คือเขาก็ยังเจอคนในลักษณะนิสัยเดิมคนเดิมแต่แค่เขาเปลี่ยนร่างมา คบกับเราแค่นั้นเองเปลี่ยนร่างมาใหม่ แต่ลักษณะนิสัยมันก็จะเป็นเหมือนเดิมอะไรที่มันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่างเงี้ย คือมันก็จะยังวนอยู่แบบนั้นนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนความคิด เราเปลี่ยนความคิดของเราสมัย รอจังหวะรอเวลา ว่าเจอคนที่ใช่แน่ๆบางทีเราอย่าเพิ่งไปเอาคนที่แบบว่าใครก็ไม่รู้แล้วเขาเข้ามาแทนที่ทั้งที่ถามว่า มันเป็นความต้องการของเราทั้งหมดหรือเปล่า อย่าเอาใครมาแทนที่ใครมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องถามใจตัวคุณเองก่อน ว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการอะไรในชีวิตคู่ คุณต้องการอะไรที่ การใช้ชีวิตของคุณ คุณอาจจะ มันสามารถที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของความรักในเรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของการทำงาน มันใช้ได้หมด ถ้าคุณยังอยู่ในความคิดเก่า คุณยังอยู่ในความคิดที่มันดูต้องแช่งเขาด่าเขาว่าเขาใส่ร้ายเขา ในทุกๆสถานการณ์ ถ้าคุณยังคิดแบบนี้อยู่ปัจจุบันยังเป็นแบบนี้อยู่อนาคตของคุณก็ยังเหมือนเดิมมันก็เหมือนกับคุณที่แบบคุณซอยเท้าอยู่กับที่ซ้ายขวาซ้ายนั่นแหละ คนอื่นนะ ถ้าเขาต้องการที่จะมีชีวิตใหม่นะ เขาจะตั้งมั่นตั้งท่าแล้วถึงเขาจะซอยเท้าอยู่กับที่แต่เขาจะซอยเท้าอยู่ได้ไม่นาน เขาจะค่อยๆก้าวเพราะว่าเขาเปลี่ยนความคิดแล้วไง เอาล่ะเราจะเป็นคนใหม่แล้วนะแต่ว่าให้มันอยู่ในร่างเดิมนี่แหละ มันจะเป็นคนใหม่ที่มันจะดู มีความสุข เพราะเราตั้งเป้าว่าเราต้องการมีความสุข เราต้องการชีวิตใหม่ที่สดใสกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็น เรื่อง การใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเอาไปทำ คุณต้องควรที่จะแบบ อย่าไปแช่งใครเลยหยุดก่อน หยุดใช้คำพูดที่มันดูทำร้ายคนอื่นและแบบว่าสะใจอ่ะ คำว่าสะใจอ่ะ คือแบบด่าแล้วแบบแค่ให้เราสะใจอ่ะ แต่ ร่างกายเรามันจำลงไปแล้วนะจิตของเรามันจำลงไปแล้วอ๋อเธออยากเป็นแบบนั้นใช่ไหม คุณอยากเป็นแบบนั้นใช่ไหมอ๋อโอเคฉันจัดให้ คุณก็จะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างที่เราพูดออกมานั่นแหละ คุณด่าใครว่ายังไง คุณแช่งใครว่ายังไง คุณได้สิ่งนั้นเสมอ อนาคตคุณเป็นแบบนั้นเสมอ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตใหม่คุณอยาก ที่จะก้าวขาไปคุณจะไม่ซอยเท้าอยู่กับที่แล้ว เปลี่ยนความคิดใหม่ ใส่ความคิดใหม่เข้าไปในหัว อยากมีคนรักใหม่ อยากได้คนรักแบบไหน ใส่เข้ามาในหัวแล้วพูดออกมา แล้วพูดออกมาชีวิตใหม่ของเรามันสดใสเสมอ มันขึ้นอยู่กับว่าเรามีวิธีคิด แบบไหน อาชีพการงานของเราเราต้องการให้ร่างกายของเรา สบายแบบไหน งานของเราเป็นแบบไหน ถ้าคุณกล้าที่จะคิด แล้วมันจะค่อยๆทำลงมือทำได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเฮ้ย มองคนอื่นก่อนว่าทำสำเร็จแล้วเดี๋ยวค่อยทำตามเขา คุณมีความคิดเป็นของตัวคุณเอง คุณมีพระเจ้าที่อยู่ในใจของตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นคุณจง รักและศรัทธา ในตัวคุณจิตของคุณตั้งมั่นให้มันแน่วแน่ ตั้งมั่นให้มันแน่วแน่ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต หยุดแช่งหยุดด่าหยุดว่าคนอื่น แล้วมองตัวเราเอง เราปรารถนาคนรักแบบไหน ปรารถนาคนที่เขา อยากให้เขาจริงใจ คุณก็ต้องบอกว่าฉันเป็นคนจริงใจนะ คุณต้องทำมันออกมาก่อน แล้วคุณก็จะได้ มองเห็นมองหาหรือว่าคุณจะไปอยู่ในสังคมที่คุณจะไปเจอคนที่แบบ คุณต้องการคนที่จริงใจกับคุณนะ ไม่นานนะคะเขาก็จะส่ง สังคมหรือจะส่งคนส่งอะไรมาให้มันอยู่ในหมวดเดียวกันคุณปล่อยคลื่นอะไรออกไปในสมอง คลื่นนั้นกลับมาหาคุณเสมอ แต่มันจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ อันนี้มันอยู่ที่คุณ คุณปล่อยคลื่นสมองดีๆของคุณออกไปบ่อยๆ ทุกวัน คุณปล่อยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหยุดที่จะว่าคนอื่นหยุดที่จะใช้คำพูดเสียดสีหยุดที่จะใช้คำพูดรุนแรงกับคนอื่นได้แล้ว ถ้าคุณไม่ต้องการ สิ่งนั้น คุณควรที่จะหยุด แล้วคุณควรที่หันกลับมาใส่ใจและดูแลตัวเอง ใช้คำพูดที่สนับสนุนตัวเอง ให้ตัวเองเป็นคนแบบไหน เป็นคนสนุก เป็นคนร่าเริงเป็นคนมีเสน่ห์ ถ้าเราเป็นคนมีเสน่ห์ ถ้าเรามองว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์แล้วทำตัวให้มีเสน่ห์ เดี๋ยวคนรอบๆข้างไม่ว่าเราจะไปปรากฏกายอยู่ที่ไหน เรามีเสน่ห์เสมอ เรายิ้มให้ใคร เราก็จะได้รอยยิ้มกลับมา เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปเอาความคิดของคนอื่นมาใส่ในความคิดเรา เราควรที่จะมีความคิดมี center เป็นของตัวเองว่าเราจะอยู่แบบไหนจะทำอะไรยังไงกับการใช้ชีวิตของเราให้มันดีที่สุด หยุดแช่งเขาเถอะหยุดด่าเขาเถอะ คุณไม่ต้องกลัว เพราะว่า เขา คิดแบบไหน เขามีพฤติกรรมแบบไหน มันเกิดขึ้นกับตัวเขาแน่นอนเราไม่จำเป็นต้องไปแช่งเขา เขา ก็มีพฤติกรรมเพราะว่าเขาก็แช่งตัวเขาเองอยู่แล้วถ้าเขาพูดอะไรออกมาหรือว่าเขาคิดอะไรออกมาที่มันในแง่ลบๆที่มันในแง่ร้ายๆที่มันการใช้ชีวิตของมันที่มันร้ายๆสักวัน มันก็จะส่งผลร้ายให้กับเขาเอง ไม่จำเป็นต้องด่าใครไม่จำเป็นต้องแช่งใคร เพราะการกระทำของเรา มันส่งผลให้ตัวเราเป็นแบบไหน คุณอยากมีชีวิตที่ดีคุณก็ต้อง ประพฤติ ปฏิบัติ การกระทำของเราให้มันดีขึ้น ในแบบของเรา ในแบบของเราด้วยนะไม่จำเป็นจะต้องไปเอา คนอื่นมาใช้แต่ถ้าพฤติกรรมไหนที่คนอื่นดีเรามองอุ๊ย โอเคเรายินดีกับเขาอ่ะโอเคเราเอากลับมาเปลี่ยน เราก็จะยิ่งดี แต่อันไหนที่มันไม่ดีเรามองว่ามันไม่ดีอ่ะ คนเนี้ยเขาแช่งเขาด่าเขาว่าเราสมควรที่จะแช่งจะด่าจะว่าคนอื่นไหม อันนี้เราเอากลับไปคิดว่าเราต้องการชีวิตที่มันดีขึ้น ทุกอย่าง รอบกายของเราอะ ต้องการพลังงานของความรัก ต้องการพลังงานของความรักถ้าคุณส่งคลื่นของความรักออกไปบ่อยๆความรักอะมันจะอยู่รอบๆตัวเรา มันใช้ได้ทั้งหมด เราอาจจะมีงานที่เรารัก แล้วเงินก็รักเรามากขึ้น ครอบครัวก็รักเรามากขึ้น สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรากัลยาณมิตรลูกค้าของเรา ลูกค้าของเรา เขาก็จะมาเฉพาะของเราอะไร ถึงแม้ว่า ลุงเปิดร้านตัดผมนะ ที่นี่ร้านเยอะมากแต่ลุงสนใจไหมที่จะไปมองร้านอื่นเพราะลุงก็คิดว่าลุงก็มีร้านของเราลุงต้องไปให้ร้ายเขาไหม ลุงต้องไปแช่งเขาไหมว่าเออมึงมาเปิดเป็นคู่แข่งกับกูนะกูจะแช่งมึงนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เลย ลุงไม่ได้ใช้คำพูดพวกนั้นเลยลุงถือว่าพวกเขาเป็นกัลยาณมิตรกับเรา แต่ถ้าเขาคิดไม่ดีกับเราเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเอง อันนี้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องปกติอะถ้าลุงมองว่าคือเขาคิดยังไงเขาได้อย่างนั้นเพราะลุงเองลุงก็เรียนรู้มาแบบนั้นว่าการคิด คลื่นสมองเราปล่อยออกมาเป็นแบบไหน ความคิดคำพูดของเราเราก็จะกลั่นกรองออกมาเป็นแบบนั้นแล้ววิถีชีวิตการใช้ชีวิตของเรามันก็จะเป็นแบบนั้น สิ่งต่างๆพลังงาน ก็ต้องการพลังงานที่มองไม่เห็นก็ต้องการพลังงานที่แบบ เป็นความรักเหมือนกัน เราต้องการให้คนพลังงานที่มองไม่เห็นนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เมตตาและเอ็นดูเราอะ เราก็ต้องเชื่อและรักแล้วก็ศรัทธาในสิ่งนั้นถูกไหม เขาถึงได้ พอเราส่งคลื่น ออกไปพลังงานดีๆออกไปอะ พลังงานที่มันอยู่ในเลเวลเดียวกันนะ มันก็จะมาเจอกัน แล้วถึงได้บอกว่า ทำตัวให้น่ารัก แล้วคนไม่ว่าใครเขาก็จะรักเราอะ ไม่ว่าใครที่เห็นเราอะ ก็จะรักเรา เพราะฉะนั้นถึงได้แบบว่า เราไปด่าเขาไปว่าเขาแล้วจะให้เขากลับมารักเรา มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนคำพูด ให้ดูแลตัวเอง ให้ตัวเองมีค่ามากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น และเดี๋ยวความรักมันจะมาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องร้องขอ โอเคนะ คลิปนี้ไปแล้วนะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้ว มันถูกใจอะไรอย่างเงี้ย สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ สุภัตราก็ยินดีมากๆ ขอบคุณนะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย